สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 78 สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม 8 นาที อันนี้คือผม มาอัดคลิปเลยนะครับ เพราะว่ามีน้องผู้หญิงคนหนึ่งไลน์มาหาผมนะครับ หมดจาก พนันออนไลน์นะครับ ก็คือไฮโลไทยนี่แหละ หมด 14,000 บาทนะครับ ซึ่งน้องเองก็ติดตามผม มา4 เดือนแล้วเลิกวันต่อวันได้35 วัน แต่พลาดวันนี้วันเดียวนะครับ ผมก็ถามว่าทำไมเราถึงเล่น เวลาเราก็ดีทุกวันแล้วนี่ อะไรเป็น แรงบันดาลใจที่ทำให้เราเข้าไปในเว็บพนัน น้องก็บอกว่า หนูแค่เข้าไปดูเฉยๆ โอ้โห ไอ้เข้าไปดูเฉยๆแหละตัวดีเลย แล้วผมก็บอกว่า พี่ให้เรา ลบลายพนันออก เราไม่ลบเหรอ น้องบอกว่าลบไปแล้ว แต่ก็ค้นหาใหม่ แล้วก็เข้า user เก่า แต่ก็สัญญากับตัวเองว่าจะไม่เล่น ผมเองก็พูดว่ามันก็เสียเวลาไปอีก แล้วก็ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ พวกเราก็เป็นอย่างนี้แหละ เวลาเตือนแนะนำอะไรทุกอย่าง ก็ไม่ทำตาม ให้ถึงที่สุด ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมถามว่าในตอนนี้ รู้สึกอย่างไรบ้าง น้องบอกว่าเสียใจ ทำอะไรไม่ถูกเลยเครียดนอนไม่หลับ แล้วได้ไลน์มาหาผมเนี่ย เคยแสดงความคิดเห็นมาในช่องด้วย ขอบคุณพี่อ๊อฟมาก หนูเลิกได้7วัน10วันแล้วมาตายวันที่35 1 เดือนกับ5วัน แล้วก็หมดถึง 14,000 บาท ทำยังไงได้ครับ มันหมดไปแล้ว มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เหมือนจะดีนะครับ เห็นไหม แค่เข้าไปดู ผลสุดท้ายเป็นยังไง ก็ห้ามใจไม่อยู่ ตามนั้นนะครับ แล้วผมถามว่า แล้วเราจะจัดการกับตัวเองอย่างไร ลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ น้องก็บอกว่า รอบนี้คงต้องเลิกจริงๆแล้วแหละ คือไม่ต้องเข้าไปดูเลย ต้องตัดช่องทางจริงๆ คือถ้าเป็นพี่พี่ก็พูดได้คำนี้ แต่การกระทำมันสำคัญกว่า เราเล่นตอน 3 ทุ่มครึ่ง ภายในครึ่งชั่วโมง เราหมดไปตั้ง 14,000 บาท มันสมควรเป็นเวลาที่เราจะต้องนอนไหม ทำไมเราถึงไม่นอน เราอยากได้อะไรในตัวของเว็บพนัน ผมก็ถามว่าเราอยากได้เท่าไหร่ เราอยากได้กี่ร้อย ที่ยอมแลกเงิน 14,000 น้องบอกว่า หนูว่าจะลองดูสัก 200-300 โอ้โห ไอ้ผมก็พยายามพูดหลายครั้งแล้ว แล้วทำไมไม่กดเงินสดมาไว้กับตัวให้มากที่สุด ทำไมต้องไปเหลือไว้ในแอปด้วย แล้วก็ลบทิ้งก็แค่นั้นเอง ให้ใจมันเป็นอิสระก่อน นี่แหละครับ แค่ต้องการ 200-300 สุดท้ายก็หมด ยัน 14,000 แฟนก็ไม่รู้ด้วยจะเอาอย่างไรรอบนี้ ไอ้รอบก่อนเนี่ยเขาให้อภัยแล้ว แล้วก็มารอบใหม่อีก คุณเชื่อไหมไอ้เงิน 14,000 เนี่ย เป็นเงินที่ ได้จากโบนัส ออกมาจากเดือน 6 นะครับ ที่มันเหลือจริงๆเลยเหลือเก็บ มันน่าไหมล่ะ มันน่าว่ามันน่าด่าไหม เอาเงินโบนัสไปให้เว็บพนันเฉยๆเลย แบงค์พัน14 ใบ โดยมีความต้องการแค่แบงค์ร้อย 2-3 ใบ ผมก็พูด กับน้องเลยว่า ถ้าเราได้ เราไม่ไลน์มาหาพี่หรอก แต่ถ้าเสียปุ๊บ เราจะต้องมาแสดงจุดยืนมา สารภาพ แล้วทำไมตอนอยากเล่นไม่ไลน์มา เพราะอะไร น้องก็เงียบนะครับ นั่นแหละครับ ผมก็บอกว่ามันให้อะไรกับเราบ้างดูสิ คนที่พี่เอามาพูดแต่ละคนเนี่ย เขาหมดจริงๆเขาเสียหายกับมันจริงๆแต่เขา ไม่อยากจะนำเรื่องราวของเขามาพูด โดยผ่านเสียงเขา เขาอาย เขากลัวคนอื่นรับรู้ โดยผมก็ถามน้องว่าอยากแชร์เสียงไหม พี่อยาก ให้ทุกคนได้ยินเสียงเราเลิกวันต่อวันได้35วันแล้วก็กลับไปเล่น น้องว่าไม่พร้อมค่ะพี่ ต่อหน้าแฟนของผมเลย แฟนผมก็ได้ยิน ที่น้อง เล่าเรื่องราวของตัวเองให้ฟัง วงเล็บเสียพนันนี่แหละ แล้วผมเองก็ได้ถือขาตั้งกล้องมาที่ห้องทำงานแล้วก็มาอัดคลิปเลย ผมเคยบอกทุกคนเสมอว่าให้ระวังความโลภของตัวเอง เราคิดว่าเราเลิกได้6 เดือน 7 เดือน 1 ปี จะไม่มีทางกลับมาเล่นใหม่อย่างแน่นอนพวกคุณคิดผิด ไม่งั้นผมจะพาทุกคนเลิกวันต่อวันทำไม ไอ้เลิกเป็นปี มีเงินเก็บไหมมีดิ คุณตั้งใจทำหน้าที่เก็บเงินเก็บทอง มันก็ต้องมีเงินอยู่แล้ว หนี้สินมันก็ต้องลดลงแต่ถ้าคุณมาเล่นใหม่อ่ะ คุณก็ต้องใจใหญ่เพราะคุณมีเงินไง แล้วก็ติดมาเรื่อยๆมันก็ต้องเล่นทุกวันแต่ไอ้เลิกวันต่อวันน่ะ มันแค่ทำให้เงินของเราเหลืออยู่ในวันนั้น ก็แค่นั้นเอง คุณไม่ต้องมองไปถึงอนาคตหรอก24 ชั่วโมง ถ้าคุณทำได้คือผ่าน ถ้าคุณทำไม่ได้คือจบก็แค่นั้น เสียใจควรจะเสียใจภายในวันเดียว อย่าไป เสียดายมัน หมดแล้วหมดไป อย่างที่ผมสอนน้องคนนี้แหละ ให้มันจบภายในวันนี้ วันต่อมาไม่ต้องไปคิดอะไรอีก ยังมีคนที่ลำบากกว่าเราอีก แต่พี่ก็อยากจะด่าเรา ถือว่าเราไม่ได้อะไรจากคลิปแล้วกัน แล้วเราก็ตกจากมหาลัยมาสู่อนุบาลใหม่ ไปจะถึงดวงดาวอยู่แล้ว คว้า รางวัลแห่งความสำเร็จในทุกๆวัน แต่ก็มาตาย หรือตกหมาตายเพราะความโลภ ความอยากได้ อะไรไม่รู้ลมๆแรงๆ คลิปผมจะ300คลิปแล้วนะครับ ถือว่าเยอะเป็นประวัติการเลยแหละ ผมเองก็ไม่เคยคิดว่าจะทำคลิปได้เยอะขนาดนี้ คิดดูนะครับเยอะขนาดนี้ยังมีคนที่หวนไปเล่นอีก มันแน่นอนมันได้เงินไง คลิปของผมไม่ได้เงิน แต่คุณ อยากตายทั้งเป็นหรือเปล่าถ้าอยากตายทั้งเป็นก็ไปเล่นพนัน ถ้าไม่อยากตายทั้งเป็นก็มาฟังคลิป หนังซีรีส์อื่นๆเนี่ย ยังไม่เยอะเท่าผมทำคลิปเลย คือคุณดูแล้วก็จบไปมันไม่มีตอนต่อไป สำหรับคลิปของผมเนี่ย ตอนต่อไปมันมีเรื่อยๆ ไม่รู้จะเอาเรื่องราวของใครมาพูด ผมเองอ่ะพูดกับน้องว่าพี่ไม่อยากพูดถึงเรื่องเราเลย ดูสิพี่ ต้องมาอัดคลิป คือณตอนนี้เลย มันก็รู้สึกแบบเสียใจอยู่เหมือนกัน อยู่ในไลน์ของผมก็อยู่ จะมีเงินกลับบ้านสักหน่อย ก็ต้องมาเสีย ให้กับเรื่องไร้สาระจนได้ ทุกคนดูไว้นะครับ ถ้าใครเชื่อผมอะ หรือทำตามผมอะผมว่าจะต้องได้อะไร กลับมาบ้างอย่างแน่นอน อย่างน้อยจิตใจของคุณดีขึ้น หนี้สินก็ค่อยๆว่ากันไป แต่ถ้าคุณออกนอกลู่นอกทางเมื่อไหร่ทำตามใจตัวเองก็อาจจะเป็นเหมือนน้องคนนี้แหละ ผมก็ว่าหลายคำนะ สั่งสอนเยอะเหมือนกัน อุตส่าห์ ดึงขึ้นมาจากหลุมฝังศพ แต่ก็กระโดดลงไปใหม่ ให้การพนันมันทับถมตัวเองอยู่งั้นแหละ นี่แหละครับแต่ละวันของผมเนี่ย ผมจะได้ยินเรื่องราวอะไรอย่างนี้แหละ น้องเองก็ไม่ได้หมดเยอะนะครับ โดยรวมก็หลักแสนเหมือนกันนี่แหละแต่เชื่อว่ามีหลายคนที่หมดเยอะกว่านี้ สมมติถ้าเขาเลิกได้อะ นี่ไงครับน้องหวนกลับมาเล่นใหม่แล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ ตกชั้นมาเหมือนเดิม มีอีกหลายคนนะครับ ที่ผมยังไม่นำมาเล่า เฉพาะวันนี้คุณว่ากี่คนเนี่ย16 คนรวมถึงน้องเป็นคนที่17ผู้หญิงครองตำแหน่งนะครับผู้หญิงมี12คนผู้ชาย5มันเป็นอะไร โดยรวมแล้วความคิดเหมือนกันหมดเลยคืออยากหาเงิน มาซื้อกินในแต่ละวันแล้วก็มาใช้หนี้ ในครั้งก่อนที่ตัวเองเคยก่อไว้อาจจะไม่ใช่หนี้ที่เกิดจากการพนันโดยตรง หรือ เป็นหนี้ ที่เกี่ยวกับพนัน มีความคิดอย่างนี้ทุกคน สุดท้าย ก็ต้องหมดกันทุกคน อย่างที่ผมบอกมันง่ายอยู่ตรงไหนก็เล่นได้ เข้าห้องน้ำยังปั่นได้เลย เรารู้จัก พักผ่อนเรารู้จักง่วงนอน เรารู้จักร้องไห้นะครับแต่ AI มันไม่รู้จักร้องไห้นะครับ ย้ำเตือนกันทุกคนเลย พลาดไปแล้วนะครับ1คนวันนี้ ไม่น่าเลยแต่มันเกิดขึ้นแล้วเราต้องยอมรับความจริง ผมเองก็ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เพราะมันเป็นเงินของน้อง มันก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่มาเรื่อยๆมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ก็เป็นกำลังใจให้กับน้อง FC คนนี้นะครับ สู้ต่อไปน้อง ชีวิตของคนเรายังมีพรุ่งนี้เสมอ พี่ก็เสียดายเงินแทนนั่นแหละ แต่มันทำยังไงได้ล่ะ ถ้าพี่เป็นโดเรมอนพี่จะไปตามให้อยู่ จะให้มากกว่า 14,000 อีก จะให้เป็น14 ล้านด้วยซ้ำ แต่ขอให้เรื่องของวันนี้ มันเป็นอดีต ขอให้มันเป็น แค่ความฝันแล้วกัน ให้เป็นความฝันไปเรื่อยๆ ขอให้ความจริงมันอยู่กับเรา ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราไว้อย่าไปเครียด สู้ต่อไป สุดท้ายนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้กับน้องคนนี้ด้วยครับ ให้เขาสู้อีกครั้งหนึ่งเพื่อตัวของเขา แล้วก็คนที่เขารัก แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับเวลา ที่พวกเราจะต้องนอนก็ต้องนอน ไม่ใช่ มาเล่นพนัน เวลากินก็คือกินเวลาทำงานก็คือเวลาทำงานนะครับแบ่งเวลาให้ถูก เข้าใจทุกชั่วโมงเข้าใจทุกรายวันนะครับ ไม่ใช่ไปกู้หนี้รายวันมาเล่นอย่างนี้ไม่เอา เราต้องเข้าใจความเป็นของตัวเองให้มากที่สุด ถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะรู้ว่าสิ่งไหนเราควรทำ สิ่งไหนเราไม่ควรทำ สิ่งไหนเราควรห่าง นั่นแหละครับจำเอาไว้นะครับทุกคน โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิป EP ที่ 78 ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ หลังจากเราฟังเรื่องราวของน้องผู้หญิงที่หมดจากไฮโลออนไลน์ก็คือไฮโลไทยนั่นแหละหมดไปประมาณ 14,000 ตอนเช้าก็มีเข้ามาสดๆร้อนๆเลย น้องผู้ชายคนหนึ่งนะครับหมดจากบาคาร่าไป ทั้งหมด 3,000 บาท แบงค์พัน3ใบ เงิน ที่อยู่กับตัวผมเนี่ยผมจับได้นะครับ คือผมกด ออกมาไว้กับตัว แต่ถ้ามันอยู่ใน แอปธนาคารของเรา มันก็เหมือนเป็นเพียงตัวเลข แล้วเราก็พร้อมจะโอนไปเล่น เราทำตามใจตัวเองอะ สนองความโลภของตัวเองยังไงก็หมดมีหมื่นหมดหมื่นมีแสนหมดแสน ผมถามว่า เราเลิกพนันได้ทั้ง25วันแล้ว เรากลับไปเล่นเพราะอะไร มีความคิดเหมือนกัน คืออยากลอง อยาก ได้เงินไปใช้หนี้เขาให้ไวที่สุด นั่นแหละครับ ก็เพราะมันเป็นอย่างนี้แหละ ถึงได้หมดในทุกๆรอบ ผมก็ถามว่าเรามี ความหวัง อยากจะได้เงินกี่บาท เหมือนที่ผมถามน้องผู้หญิงเมื่อคืนนี่แหละ100 200 บาท ผมเองก็ถามว่าทำไมไม่ใช้เงินในบัญชี ซึ่งน้องก็บอกกับผมว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่อ๊อฟ เอาเงิน หลักพันมาแลกกับหลักร้อย เราคิดว่าถ้าเราเติมไป100 200เราอาจจะ ได้กลับมาเป็นพัน 2,000เหมือนที่ไอ้เพื่อนเกลอเสมอใจ พูดแล้วโฆษณาให้ฟัง แต่ถ้าหมดตูดขึ้นมาก็ตัวใครตัวมัน ก็เหมือนอย่างตอนนี้แหละหมดไป 3,000 ตอนนี้เงินในบัญชีของน้องอ่ะเหลืออยู่74 บาท ยังได้ข้าวจานหนึ่งนะครับ แต่หลังจากนั้นไปก็ ไม่ได้ละ จะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย ดีไม่ดีก็โอนเล่นจนหมด เพราะใจมันร้อนแล้ว ผมเคยบอกทุกคนเสมอ กดเงินสดมาไว้กับตัวเราได้จับ สมมตินะครับป้า ผมซื้อข้าวกล่องหนึ่ง ผมมีแบงค์พันนะป้าป้ามีทอนไหม สมมติป้าพูดกับผมว่ามี สมมติเราซื้อข้าวหมด50 บาทเขาทอนมาให้เรา950มีเงื่อนไขในการสั่งไหมไม่มี คุณอยากสั่งอะไรคุณสั่งเลยคุณอยากกินอะไรคุณกินเพราะคุณมีเงิน เว็บพนันคุณเติมเงินเข้าไปมีเงื่อนไขไหม โบนัสมันให้คุณแทงเท่าไหร่ และไอ้ Super Six มันให้คุณแทงเท่าไหร่ มันก็กลัวเหมือนกัน เงื่อนไขทุกอย่างก็อยู่กับมัน มีข้อกำหนดหลากหลายไปหมด การที่คุณจะไปเอาเงินเขาไม่ใช่เรื่องง่าย เขามีเกมอย่างหนึ่งให้คุณเล่น คุณก็เติมเงินเข้าไป ก็มันเป็นเพียงตัวเลข ได้นะมันอาจจะเคยได้แต่มันไม่ได้ทุกวัน นั่นแหละถึงก็เขียนว่าเสี่ยงไง แล้วก็ประมาทณตอนนี้ เราหมดแล้ว เราอยากเลิก เราก็มาหาวิธีเลิก มาดูช่อง YouTube ต่างๆแล้วก็เลิกวันต่อวัน เพราะเราไม่อยากหมดอีก แต่พอดีขึ้นมาหน่อย ก็กลับไปใหม่ มันก็เจอเรื่องพวกนี้แหละมาวนอยู่ในหัวตลอดวันตลอดเดือนตลอดปีไม่ไปไหน ถ้าเราห้ามใจตัวเอง ไม่เอาการกระทำแล้วพฤติกรรมของตัวเอง ไปเสี่ยงเลื่อนหา หรือทำการโอนไปหามัน ทุกอย่างก็จบ ทุกอย่างก็เป็นปกติ ไม่มีการได้ไม่มีการเสีย รักษามาตรฐานเท่านั้นเอง บางคนก็มาสารภาพกับผมว่า ทุกครั้งที่เล่น ผีพนันเข้าสิงตลอดเลย ผีไม่ผีมันก็อยู่กับตัวคุณ คนเราน่ะ ถ้าบอกกันมากกว่า5ครั้งขึ้นไป แสดงว่า คนนั้นน่ะ ติดหนักแล้วแหละ5ครั้ง ของ คนที่ถูกบอก สมมติถ้าหมดครั้งละ 3,000 เป็นเงิน 15,000 ถ้าคิดจะเลิกพนันจริงๆนะ มันต้องเลิกได้ ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว คือลงมือทำตั้งแต่ตอนแรกแล้ว ถ้าคุณมาลงมือทำในครั้งที่10นั่นคือการปฏิบัติของคุณน่ะมันล้มเหลวมาทุกครั้ง แล้วโอกาสครั้งสุดท้ายมันก็อาจจะพลาดอีก ถ้าคุณไม่ข่มใจจริงๆไม่คุมพฤติกรรมจริงๆเลยนะ จำไว้นะครับทุกคน การเลิกพนันวันต่อวันมันง่ายที่สุดสำหรับพวกเราแล้ว ไม่มีวิธีอื่น ที่ง่ายเท่านี้ เราเลิกมา1ปี เราเครียด เราเห็นคนอื่นได้ แล้วเราก็พร้อมจะเติมไปเล่น มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน อันนี้คือผมพาทุกคนมองไกลๆแต่ถ้ามองใกล้ๆไม่ต้องไปคิดถึง อนาคตทำวันนี้ให้ดีที่สุด คุณเลิกพนันได้ใน1วันก็ถือว่าสำเร็จแล้ววันต่อมาคุณก็เริ่มนับหนึ่งใหม่เริ่มนับหนึ่งใหม่นี่แหละคือสเต็ปของการเลิก ใครจะนับเป็นวันก็ได้61วัน70วันก็แล้วแต่แต่ตอนผมตอนนั้นผมเริ่ม ที่1ใหม่ทุกครั้ง บันไดก้าวแรกตลอด พอเลิกไปประมาณ1ปีเอ้า เลิกพนันได้เฉยเลยนั่นแหละครับเพราะเราอยู่กับ1วันอย่างมีคุณค่ามากที่สุด เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าให้เงินพวกนี้ ออกจาก บัญชีของเรานะครับ คือโอนไปหาเขา กดมันมาไว้กับตัวดีไหม นอนจับมันทุกวันเนี่ยผมจับเนี่ย มันคือของจริงไม่ใช่ของปลอมมันเกิดขึ้นจริง มันอยู่กับเราไปตลอด ถ้ามันอยู่ในเว็บพนัน ผมก็พูดได้ผมเติมไป 3,000 ผมได้มา 300,000 ผมก็พูดได้ ใครก็พูดได้ คุณลองคิดกลับกันดูว่า อีกนานไหม มันจะมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วมันจะ มีสักกี่คนที่ทำได้ ใช่ไหม นั่นแหละครับ อย่าหวังอะไรลมๆแล้งๆอย่าคิดอะไรที่มันเกินตัว จงพอใจ ในสิ่งที่ตนเองมีนะครับ มี100ก็กินแค่100เดียว อย่าอยากได้700 800นะครับ ถ้าเราหวังอะไรเกินตัวเราอาจจะพลาดก็ได้ จำเอาไว้นะครับทุกคน สู้ สู้ให้ถึงที่สุด แม้มันจะทรมาน แม้มันจะลำบาก เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไปเวลาจะเป็นเครื่องพาเราออกไปนะครับ หนี้สินต่างๆมันจะลดลง เพราะมันต้องใช้เวลานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ อย่าเล่นพนันนะครับตั้งใจ ทำเพื่อตัวเราแล้วก็ครอบครัวของเรานะครับ โอกาสนี้อาจจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของเราก็ เป็นไปได้นะครับผมโอเคนั้นผมต้องขอจบคลิปของน้องผู้ชายที่หมดจากบาคาร่า 3,000 ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ